สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ ทุกๆ ท่านเนาะ กับทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับ กะเพิ่งตื่นขึ้นมา เพลียแดดเมื่อวานนี่ เว้ย นะครับ บอสโจจนปวดขา โอ้ ลิตนลาว ลิตนอีหล่าคือกันเมื่อวานนี่ครับ ไปงานที่สองเนาะ มันก็แดด แดดพร้อม แดดมากเมื่อวานนะครับ แดดมาก แต่กะเห็นพ่อแม่พี่น้อง FC มาต้อนรับ เห็นท่านเจ้าภาพรอต้อนรับ มันกะชื่นใจนะครับ แต่พอออกจากงานนี่ ว้าย โอ้โห ปวดขากันนะครับ ย่างก็สิบ่ได้ บอสโจขึ้นเวทีจนได้หยุดอะ ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ปวดขานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ปวดขา บอสอะ พอไปขึ้นเวทีมันก้าวขาขึ้นไปย่างบ่ออก ปวดขา มันแดดนะครับ คือมันเพลียสะสมเมื่อวานนี้ นะ ก็บอกลาวอยู่ โอ้ย บอส พัก พักนำ พักนำ มันคือร่างกายคนเฮาอายุมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จำเป็นต้องดูแล ต้องพักผ่อนในจุดนี้ แบบบางเทื่อคิดว่าเจ้าของไหวจั่งซี้นะครับ ย้านลาวบ่สบายนะครับ อีหลีเด้นะครับ แต่ตัวลาวนั่นห้าวคักแหละ บอสอะนะ อยู่ใกล้ๆ นี่สิฮู้นะครับ คือฟิตอะ ห้าว ห้าวใช้งานนะครับ แต่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ สิมาเว้าเรื่องในส่วนของคะแนน คะแนนโหวต พี่น้องก็สิฮู้แล้วล่ะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ตอนนี้คะแนนขึ้นอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ให้เบิ่งเนาะ เนี่ย ตามนี้นะครับ ตามนี้ครับ ปึ๊บ เด้อ นี่นะครับ ตอนนี้คะแนนน้องอิ๋งนะครับ คะแนนกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 อันดับหนึ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 20,000 กว่าคะแนนนะครับ อันดับสองนะครับ ดำดง 16,000 กว่าคะแนน อันดับที่สามครับ ไรอันกาจบัณฑิต 11,000 กว่าคะแนนนะ อันดับที่สี่ ซีแกรมโตเกียวมิวสิก 8,000 กว่าคะแนนนะครับ และอันดับที่ห้า ลีโอธนาทิพย์ 4,000 กว่าคะแนนนะครับ พี่น้องครับ ถึงแม้ว่าคะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ สินำโด่งนะครับ ก็ถือว่าโด่งนะครับ และก็นำห่างจากอันดับที่สองนี่ประมาณ 10,000 กว่าคะแนนนะครับ แต่พี่น้องครับ อย่าชะล่าใจเด็ดขาด ปีที่แล้วน้องอุ๋งอิ๋งได้นะครับ ได้รางวัลนี้ไปครองนะครับ มาเบิ่งรายละเอียดกันนะครับ มาดูรายละเอียดกัน นี่นะครับ คะแนนนะ อัปเดตคะแนนขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ 2024 ประจำวันที่ 13 ก็คือวันนี้ เขาเจ้าอัปเดตวันที่ 13 เนี่ยนะครับ โดยท่านสามารถร่วมสนุกโหวตกิจกรรมที่ท่านชื่นชอบ ให้ได้เป็นศิลปินขวัญใจลูกทุ่ง จากการใช้คะแนนสะสมโดยการฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในแอปพลิเคชันนะครับ คะแนนจากการฟัง 100 แต้ม นี่ๆๆ อ่านเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่ผมขออนุญาตเลื่อนลงมานะครับ มัน นี่ครับ ขอบังไว้นะครับ ในแอปพลิเคชันนี่ครับ พี่น้องอ่านเอาตามนะครับ ฟัง 1 นาทีเท่ากับ 1 คะแนน พิเศษผู้ลงทะเบียนครบถ้วนแล้วคะแนนนะครับ กิจกรรมเริ่มวันที่ 11 มื้อก่อน ถึงวันที่ 20 วันนี้เป็นแค่วันที่ 12 12 13 เอง วันที่ 13 4 15 16 17 18 19 20 อีก 7 วัน อีกตั้ง 7 วัน ตอนนี้มาได้ประมาณ 2 วันนะครับ เริ่มได้ประมาณ 2 วันนะครับ เริ่มได้ประมาณ 2 วัน น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นอยู่อันดับที่ 1 นะฮะ ถามว่าเป็นหยังคือว่าอย่าชะล่าใจนะครับ ถึงแม้ว่าคะแนนจะนำโด่งนะครับ พี่น้องจำอันรายการอิหยังเกาะ รายการของคมชัดลึกนะครับ รายการของคมชัดลึกเห็นบ่ พอผ่านไปสักเลยครึ่งทางเนี่ยนะครับ มันสิเริ่ม คะแนนอันดับ 2 อันดับ 3 เขาสิเริ่มขยับบัดนี้ ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมา เฉียดกันแบบไล่ๆ กันน่ะนะครับ อีหลี แล้วบัดทีนี้เฮาก็สิไปเคี่ยวกันตอนนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าชะล่าใจ ถ้าว่างกะไปฟังกัน เปิดฟังบอกพี่บอกน้อง บอกพี่บอกน้อง บอกเพื่อนฝูงกัน เอฟซีแฟนคลับมา โอ้ นี่พี่น้อง ลงมาฟังเบิ่งนะครับ ฟังให้เปิดไว้ ฟังไว้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะนำ 26,000 กว่าคะแนนนะครับ เพราะว่าเฮามี เขาเอิ้นว่าประสบการณ์แล้วเด้ นี่ ประสบการณ์มันสั่งสอนแล้วนะครับ เรารู้แล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน้องอิ๋งก็ได้สองรางวัลนะครับ แต่เป็นที่ภาคภูมิใจเนาะ ขวัญใจลูกทุ่งอะ ของอันคมชัดลึกอะนะครับ อันนี้ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก น่าจะเป็นรางวัลแรกที่แบบเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่เพิ่นไปมอบให้อีหล่าอยู่ด้านหลังเวที ทำการแสดงอยู่ที่หมอชิต 2 นะครับ น่าจะเป็นรางวัลที่ผมว่าพ่อๆ แม่ๆ ภาคภูมิใจคือกัน เพราะว่าก็เกิดจากการฟังแบบนี้แหละครับ เกิดจากการฟังคือกันนี่แหละนะครับ ปีที่แล้วเนาะ แล้วก็นี่ก็ไม่น่าจะยากสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนี่ย เดี๋ยวผมกะขึ้นให้เบิ่งแล้วว่าคันนี้ นี่เอาขึ้นให้เบิ่งใหม่ก็ได้นะ มันขึ้นนานไม่ได้นะครับ ขึ้นให้เบิ่งดูบ่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นบ่นะครับ นี่คือ Facebook Fanpage นะครับ คือ Facebook Fanpage นะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เพิ่นปักไว้แล้วนะครับ ถ้าเพิ่นบ่ได้ปักไว้ ให้พี่น้องเลื่อนหาเบิ่ง เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเบิ่ง ถ้าเห็นตรงนี้ใช่เลย แล้วเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกนะครับ เฮ็ดตามที่เพิ่นบอก ไม่มีสับสน ง่ายนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่อิหยังกะเฮ็ดให้พ่อให้แม่เพิ่นเนาะ เฮ็ดให้ยายให้หยังเพิ่น เทื่อเพิ่นเบิ่ง เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ นะครับ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ท่งไฮ่ท่งนาก็ฟังได้ ถ้ามีอินเทอร์เน็ต มีอยู่แล้วล่ะซุมื้อนี้ เพราะว่าใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือ คันซั้นบ่ได้เบิ่งคลิปเด้ ต้องใช้ ต้องใช้นะครับ มื้อนี้พี่น้องครับ ทำการแสดงอยู่ที่เดชอุดมเด้อพี่น้อง ทางอุบลอีกแล้วนะครับ วันที่ 13 ครับ วัดสิริมงคลครับ บ้านนาเจริญ ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพง นำโดยพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มปิดไว้นำแน่ 15 16 17 นะครับ ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บช. เดิมนะครับ พารา 345 บาทนะครับ และถ้าคอนเสิร์ต ฟรีคอนเสิร์ตนี่ก็วันที่ 20 นะครับ ต่อๆ กัน ไล่กันนะครับ มื้อนี้ 12 แล้ว 3 13 แล้ว 4 15 อีก 2 มื้อนะครับ เริ่มกลุ่มปิด แล้วก็วันที่ 20 ในคอนเสิร์ตช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยนะครับเนาะ ทางบ้านแพง โกสุมพิสัย สารคามนะครับ ฟรีคอนเสิร์ตมีพ่อโจ น้องอิ๋ง แล้วก็พระเอกนางเอกของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปร่วมงานในครั้งนี้ ชมฟรีกันทั่วโลกนะครับ รายได้นะครับ หักค่าใช้จ่ายนะครับ ซอยเหลือเพิ่นทั้งเบิด ทุกบาททุกสตางค์นะครับ อนุโมทนาสาธุล่วงหน้าเลยเฮา ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง พบพ้อกันในคลิปใหม่ สวัสดีครับ